สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ code analysis กันดูนะครับเป็น code analysis นี่เป็นตัวที่จำเป็นมาก ๆ นะครับ ช่วยเราได้เยอะเลยทำให้โค้ดของเราอ่านง่ายขึ้น clean ขึ้นนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งมาช่วยเราป้องกันปัญหาที่เกิดในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วใน Flutter มันเวลาเราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา มันจะมี code analysis ให้อยู่แล้วนะครับ จะมียกตัวอย่างเช่นนี้จะเป็น option ของ code analysis นะครับ ก็ code analysis มีหลายตัวนะครับ แต่ตัวที่ default หรือเราใช้กันเป็นประจำก็คือตัว lint นะครับ หรือ linting นะครับ ก็จะเป็น default ของมันมานะครับ ซึ่งก็จะมี rules ให้ default นี่คือเดิมๆเลยของ analysis option นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ไม่มี warning อะไรของหรือ problem อะไรเกิดนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ ลองดูว่า custom มันดูว่าเราจะเพิ่มปรับลดให้มันเช็คเพิ่มหรือเช็คลดลงจะทำยังไงดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติมาที่ main สมมติเราอยากจะปริ้นอะไรมาสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับเราสั่งปริ้น นะครับ test อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ ใช่ไหมก็จะขึ้นเนี่ยอันนี้คือ code analysis นะครับ จะขึ้นเป็น warning ถ้าเป็นสี ฟ้าก็จะเป็น warning มันก็บอกว่า avoid print call in production code ไม่ควรจะ print ใน production code นะครับ วิธีแก้ก็คือ make condition อย่างนี้ก็ได้นะครับและหลาย ๆ ตัวมันก็จะ auto แก้ให้เลยนะครับ แต่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะปริ้นน่ะแล้วไม่อยากจะแก้ครับสมมุตินะครับ สมมุติซึ่งเป็น practice ที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งบางหลาย ๆ ครั้งเราก็ไม่อยากจริง ๆ เราเข้าใจว่ามัน มีผลกระทบยังไง แต่เราอยากจะ ปิดอันนี้เลยนะครับ ซึ่ง มันก็มีความทางเลือกในการปิดนะครับ ignore นะครับสำหรับบรรทัดนี้มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นคอมเมนต์แล้วก็บอก ignore นะครับ lint มันก็จะไม่ขึ้น warning ละหรือเราจะ ignore ไม่ใช่เฉพาะบรรทัดนี้ ignore ทั้งไฟล์ นะครับ ก็อย่างนี้ก็ได้ นะครับ มันก็จะไปขึ้นคอมเมนต์ข้างบนว่า ignore avoid print นะครับ แต่อันนี้ผมขอก๊อปไปก่อน ถ้าเราจะ ignore ทั้งโปรเจกต์ล่ะครับ ก็ทำได้ นะครับ ก็มาใส่ที่ตรง analysis option นี่แหละ นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยว่า avoid print นะครับมัน false ปิด option นี้ทิ้งซะ แล้วก็ save นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาดูที่นี่เราสั่ง print ก็จะไม่มี warning แล้วก็ไม่มีโค้ดมาเลอะเทอะนะครับ ก็มี 3 จุดนะครับที่เราจะ ignore ได้คือ ignore เฉพาะบรรทัด ignore เฉพาะไฟล์ หรือ ignore ทั้งโปรเจกต์นะครับ อย่างนี้ก็ได้ แต่โอเคเราไม่ ignore มันนะ เพราะฉะนั้นสมมุติผม save นะครับ ในนี้ก็จะขึ้น warning เหมือนเดิมนะครับ โอเค ลบออกนะครับ เอาละครับ แล้วอีกอันหนึงแล้วตัว default หรือค่าเขาเรียกค่าปริยายหรือค่ายืนพื้นของมัน ไอตัว prefer single quote นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า single quote ไม่ใช่ single quote อย่างนี้สิ ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ single quote นะครับ ไม่ให้ใช้ multi double quote นะครับ เราสามารถที่จะลอง uncomment อันนี้บอกว่า โอเค เราจะให้มันเช็คด้วย เป็น single quote เมื่อไหร่ให้ warning เรา นะครับยกตัวอย่างอย่างนี้ โอเค บังเอิญว่าทั้งโปรเจกต์เรา compile อยู่แล้ว แต่สมมุติเราไม่ compile ตามมัน ไม่เป็นไปตามมัน เราอยากจะใส่ double quote ตรงนี้ อย่างนี้โค้ดทำงานไม่ทำงานได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่สวยงาม บางทีเราเจอ double quote single quote เราอยากให้สวยๆนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ quick fix ได้นะครับ หรือจะ ignore ก็ได้สุดท้ายแล้วแต่นะครับ ก็ convert นะครับ โอเค ลองมาดูว่าหลายๆ กรณีนะครับ ที่มันไม่มี quick fix ให้ เราต้อง fix เองจะทำยังไงดี ยกตัวอย่างเช่น ใน pubspec ของเรานะครับ dependency ของ lint อยู่ตรงนี้เป็นเวอร์ชัน1.0 นะครับ ถ้าเราอัปเกรดเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง flutter นะครับ pub นะครับ outdated นะครับ ดูว่ามันมีเวอร์ชันใหม่ไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ ใน dependency ของเรานะครับ ตัวนี้เวอร์ชัน1.0.4 มันเวอร์ชัน2.0.1 แล้วนะครับ ผมต้องการจะอัปเกรดมัน ถ้าเราใช้คำสั่ง flutter pub upgrade เฉยๆ อย่างเงี้ยครับ มันจะอัปเกรดเฉพาะ minor version นะครับ เดี๋ยวผมจะ flutter pub outdate ดู มันจะอัปเกรดเฉพาะ minor version นะครับ มันจะไม่อัปเกรด major version หมายถึงว่าเวอร์ชัน1ข้างหน้าเป็นเวอร์ชัน2 มันจะไม่อัปเกรด มันจะอัปเกรดแค่ minor ข้างหลังนะครับ เพราะนั้นเราต้องการอัปเกรด major version ไปเป็นเวอร์ชัน2 เนาะ ผมก็จะใช้คำสั่งนี้ flutter pub upgrade นะครับ แล้วก็มี option นะครับ ขีดขีด major version นะครับ เพื่อจะอัปเกรดเป็น lint version 2.0.1 นี่มันก็บอกแล้วครับ อัปเกรดเป็น 2.0.1 สิ่งที่ตามมาก็คือ 2.0.1 มันเช็คละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตรงนี้นะครับ ลองมาดูที่ problem เรามี problem เพิ่ม problem เพิ่ม ซึ่งบางครั้งหลาย ๆ ครั้งมันไม่มี quick fix ผมยกตัวอย่างเช่น depend on dependency package นะครับ ผมลองกดดีปัญหาคือไม่มี quick fix แต่มีแต่ ignore นะครับ แล้วบางทีเราอ่านเนี่ย เรายังไม่เข้าใจ depend on reference package คืออะไรนะครับ มันจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดไปได้นะครับ เพื่อจะไปดูตัว รายละเอียดมันนะครับ depend on reference package หมายความว่ายังไงนะครับ เป็น rules นะครับของ lint นะครับ ก็ปกติถ้า bad นะครับ bad reference ที่ bad นะครับ ก็คือ import a จุด dart แต่ใน dependency ไม่มีนะครับ good ก็คือ import อะไรที่เรา import เข้ามาเราควรจะมี dependency ด้วย เพราะว่าก็แสดงว่าอันนี้เราเข้าใจละ dependency on reference package หมายความว่าเราไป import package ที่เราไม่มี dependency หมายความว่ามันไม่ dependency โดยตรง เราไปมันเป็น reference dependency ของ dependency ต่ออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็น practice ที่ไม่ดี เพราะว่ามันอาจจะอัปเกรดเวอร์ชันหรืออะไรได้นะครับ แล้วทำให้โค้ดเราไม่ compatible นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้ก็คือ เราก็ไปเพิ่ม dependency ของทุกตัวที่เรา import ซะนะครับ มีจุดไหนบ้างนะครับ มาดูที่ตรงนี้ มีอยู่2จุดคือจุดนี้คือ collection นะครับ ที่เราไม่ได้ dependency ไว้แต่เรา import มันมา จุดตรงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะขอ copy Ctrl C นะครับ แล้วก็ผมจะไป flutter pub add นะครับ เดี๋ยวไปดู dependency ดูที่ pub spec ก่อนนะครับ ยังไม่มี collection นะครับ ยังไม่มี collection นะครับ แล้วผมก็ add แล้วก็ collection โอเค เรียบร้อย collection มาแล้วครับ เป็นเวอร์ชัน1.16 โอเคนะครับ problem เราหายไป 2 อันละ อันสุดท้ายนะครับที่เหลือ มันบอกว่า do not use build context across async gap แปลว่าอะไร <laughs> มี quick fix ให้ไหม ไม่มีนะครับ มีแต่ ignore อยากรู้เหมือนเดิมครับ คลิกไปดูนะครับ มันก็บอกว่า do not use as builder context ก็คือตัว context นี่แหละครับนะครับ across async gap นะครับ good ก็คือไม่เป็น async นะครับแถวตรงนี้นะครับ bad ก็คือเป็น async แล้วมี navigator of pop เหมือนของเราเลยเนี่ยครับ แต่ว่าไม่จะเป็นเฉพาะ navigator pop นะครับ ที่เราใช้ context ตัวนี้ใน async นะครับ มันบอกว่าไม่นิยมไม่แนะนำให้ทำแต่จะแก้ยังไงล่ะ ก็มาดูที่นี่นะครับ good ก็คือ บอกว่าเหมือนเดิมเป็น async เหมือนเดิม แล้วก็ต้องเช็คเมาส์ด้วย แต่เมาส์คืออะไรอะเราอยากรู้ อ๋อ เมาส์ก็คือเป็นตัวแปรนะครับของ widget นะครับว่า widget โดนเมาส์อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่โดนเมาส์อยู่ก็ไม่ต้องทำมา return ทิ้ง หรือจะทำอย่างอื่นนอกจาก return ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะลองทำตามเขาดูนะครับ ก็คือเราก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ copy มาละ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราเอาอย่างนี้เลยพิมพ์ใหม่ก็ได้ครับ if นะครับไม่เมาส์นะครับให้ return ออกเลยไม่ทำอะไร วันนี้ก็หายไปละ สังเกตไหมครับ ตรง problem ก็หายไปด้วยนะครับ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปแล้วกันนะครับ ก็คือตัว lint เนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยให้เราโค้ดของเราสะอาดขึ้น แล้วก็ช่วยเช็คด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมา กำหนดเปิดปิดระดับ global หรือโปรแกรมเรานะครับที่ตัวไฟล์นี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการแก้นะครับก็มี 2 ทางนะครับ ก็คือทางที่ 1 ทางที่ 1 คือคลิกขวาเดี๋ยวนะหาก่อน นะทางที่ 1 ทางที่ 1 คือคลิกไม่คลิกขวาดิ คลิกที่ Quick Fix นะครับ ก็ตาม Quick Fix เลย หรือจะ ignore ก็สุดแล้วแต่นะครับ ทางที่ต่อมาถ้าเราอยากจะให้มันอธิบายได้เยอะขึ้นไม่มีหรือไม่มี Quick Fix นะครับ แล้วก็ไปกด prefer single quote นะครับ นี่เขาก็จะบอกมานะครับ ดูให้ทำอะไรเป็นคำอธิบายนะครับ อ่านไปนะครับ ก็ใช้เวลาอ่านนิดนึงจะเข้าใจเองนะครับ แล้วก็อันนี้ bad คือเป็นอันเนี้ย double quote ทั้งนั้นเลยนะครับ วิธีแก้คือให้เป็น single quote ซะ แค่นั้นเอง นะครับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ